เต้นอย่างนี้ว่าเหมือนไม่เคยเห็นเนาะมันนอกมากเลยอะ
นี่ตัวนึงไม่ใช่ถูกๆนะ
ตัวเท่าไหร่พี่ อ๋อนี่มันเป็นแผลเหรอ
ปลาทั้งนั้นเลย นี่เหรอที่เอ๋บอกตัวใหญ่เท่าเอ๋อะใช่
มองไปถ่ายให้หน่อย
มีอีก
ถ่ายรูปหน่อย
เขาเพิ่งโยนออกไปอีกหลายตัว
ไอ้ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากเลย
ไอ้ถ่าย มันจุดอ่านมันไหมอ่ะ
เฮ้ยหลังมันชอบ
ที่ไหนรู้ได้ยังไง
แต่ข้างในมันก็กว้างอยู่นะพี่นุ่น
มา
กว้างอยู่นะ
ตัวมันใหญ่
นี่นี่นี่ลายนีโม่
ถ้าไม่เอามามันก็โดนชาวประมงฆ่า เขาติดอวนมาเงี้ย
อ่า นีโม่
แล้วแล้วมันก็เอามาแล่ขายตามตลาดเนี้ย
ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยปลาสลิดเนี่ย
ปลาก็ซื้อไม่ใช่ปลาสลิดไหน
เอาเนี่ยปลากายใช่ไหมเขาก็เอามา
เออ
เป็นแผล
ทำลูกชิ้น
ทำลูกชิ้นไง
ไอ้รู้ได้ไงว่าปลากายนี่คือปลากายใช่
ต้องมันโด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 นตัดคนชาวประมงเอามาไง
ถ้าถ้าอันนี้
พอจะฆ่าปลาก็ซื้อชีวิตมา
ไม่ใช่แผลมันเป็นอะไรติ่งอะไรไม่รู้ต้องเป็นติ่งอะไรสักอย่าง
อันนี้ปลากระพงใช่ไหม
ใช่
ไม่งั้นเขาเอามาทำแกงแล้วนะดีนะพี่เอเอามา
ไอ้นี่พิการพิการ
พี่อาพี่การอันนี้อันนี้ปลาเผาใช่
ที่ปลาแรกนะ ปลาแรกเผา
ต้องต้องเอามาเพราะว่า
ถ้าไม่เอามาก็ตายหมด
ใช่ใช่ตายหมด
มันยอมอยู่แบบนี้มากกว่าตาย
ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยปลานิลเนี่ยเนี่ยนิลเผา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอขอเลยนะน้ำจืดเหรอ
แต่ชอบแบบนี้
เออเออแดงอ่ะโอ้สวยจังเลยอ่ะ
แบบนู้นแบบนี้ นี่ตู้นี้เนี่ยยอด
หัวมันทุยด้วยนะ
ดูสีดิ นี่นี่ปลาไม่ใช่ทะเลนะปลาน้ำจืดนะ
โอ้สวยจังเลยเนาะ
ที่นี่จะเป็นโรงแรมระดับสี่ดาวค่ะเพื่อนๆ
ว้าว
ตั้งอยู่ใกล้หาดพัทยา นี่เขาจะมีเลี้ยงปลาหลากหลายชนิด Fairtex Sport Club and Hotel โดยเฉพาะกีฬามวยไทย
เนี่ยตายหมดโดย
และค่ายฝึกซ้อมมวยไทยครับเพื่อนๆ แบบนี้ฟินสุดๆเลยครับ ไม่แปลกที่นี่ปลามอยู่รวมกันได้ทั้งหมดเลยครับเพื่อนๆ
มีแต่สีสวยๆอ่ะ
สวย อันนี้เขาเพาะเพาะขายด้วยไหมพี่
เปล่าไม่ขาย มีไอ้นี่คือที่ไฮไลท์ที่สุด ป้าจะบอกให้เป็นสัจธรรม มึงมึงรู้ไหมพอใครมานะแขกมาเขาบอกมึงรู้ไหมปลาอะไรเขาบอกปลาอะไร
อืม เหมือนปลาทองที่ไหมทองอ๋อ
ฮะทุกคนพูดเหมือนกันเลยแต่จริงๆคือไม่ใช่มันคือปลาคาร์ฟ แต่เป็นปลาพิการ ซึ่งปลาปลาปลาพิการเนี่ยนี่ไม่ใช่ปลาทองนะปลาคาร์ฟนะ
ปลาพิการมันมีราคาแต่ถ้าคนพิการไม่มีราคา
ใช่ ไม่มีราคามึงคิดดูแล้วกัน
ตัวนี้อีกตัวที่แปลกเป็นปลามังกร บนตัวมันจะเป็นลายเหมือนผ้าปาเต๊ะเลยนะคะเพื่อนๆ
จะเป็นลายแบบนี้แต่เป็นลายผ้าบาเตะลายแบบนี้ หายากตัวใหญ่แล้วแดง
ใช่ใช่
จบทริปของวันนี้แล้ว ชอบคลิปฝากไลค์ฝากเมนด้วยนะครับ ทุกคน